จะให้ทนายอีกทีนู่นก็ต้องนะครับ รอวันขึ้นศาลถัดไปนู่นน่ะนะครับ วันที่ 20 มันจะได้เจอกันอีกทนายนะครับนะ เห็นไหม มันฉลาดนะ มันไม่ได้โง่นะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทนายจึงออกมาพูดมาคุยเอาใจมันนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ใครๆ ก็รู้แล้วนะครับว่านะครับ นะครับ ถ้าสู้ในชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับ ถามว่าจำเลยอาจจะเอาหลักฐานที่ไหนมาสู้ สู้ในชั้นอุทธรณ์มันไม่มีแล้วนะ นะครับ มันไม่มีอะไรจะมาสู้แล้วนะ นะครับ สู้ในชั้นอุทธรณ์จำเลยจะอะไรมาสู้นะครับ มันหนักหนาสาหัสนะ นะครับ ยิ่งหนักไปอีกอะนะครับ นะครับ ยิ่งหนักไปอีกนะ นะครับ จำเลยนะครับ ยิ่งหนัก หนักไปอีก สู้ในชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับ มันจะอุทธรณ์ไหมล่ะ นะครับนะ จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์นะครับ ยังไงนะครับนะ นะครับ อัยการศาลชั้นต้นน่ะ เขาต้องยื่นนะครับ สำนวนนะครับ ยื่นสำนวนพร้อมคำพิพากษานะครับ ให้อัยการชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะ ให้อัยการในชั้นอุทธรณ์พิจารณาต่อไปนะครับ นะครับ ในชั้นอุทธรณ์นะครับ แค่เขียนอุทธรณ์นั้นก็ยากมากนะครับ นะครับ ใครจะมานั่งเรียงความมันแพงนะ นะครับ อุทธรณ์เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไง ขนาดไปยืนเถียงยังสู้ไม่ได้ แล้วจะไปเขียนสู้ได้ยังไงอะนะครับ ขนาดยืนเถียงนะ นะครับ แล้วนะครับ ที่เถียงกันมานะครับ แล้วทีนี้จะไปเขียนยังไงในการชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับ ไปให้นักแต่งรายละเอียดเหรอ นะครับ นะครับ ไปเขียน ก็คือมันไม่สามารถที่จะไปโต้ตอบกันได้ ยากนะ แล้วนะครับ ศาลชั้นอุทธรณ์เขาก็ไปพิจารณานะครับ ตามเดิมอะ มึงเขียนมาที่นะครับ มึงเขียนมา มันเขียนยังไง แล้วมันไม่ได้ถกเถียงกันนะครับ มันไม่ได้ถกเถียงยากนะ โดยส่วนมากแล้วยากมากนะครับนะ โดยส่วนมากแล้วยากมากเลยนะครับนะ ยากมากนะ มันเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับ นะครับ ลักพาตัวเด็กไปแล้วเด็กนะครับ แล้วมาเจอเด็กอีกทีเด็กเป็นศพไปแล้วอะนะครับนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ มาเจออีกทีเด็กเป็นศพไปแล้วนะครับนะ ในเมื่อเด็กเป็นศพไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาเจอเส้นผมนะครับ ในรถจำเลยอะนะครับ จะบอกว่านะครับ มันนานแล้วนะ มันนานหรือไม่นานไม่รู้อะนะครับ แต่ทุกคนก็รู้อยู่ว่า คดีเนี่ยมันมีอายุความ 20 ปีนะครับ นะครับ คดีนี่มันมีอายุความ 20 ปีนะ นะครับ คุณจะบอกว่าได้หลักฐานมาโดยมิชอบไม่ได้นะ อันนั้นเป็นการถือหมิ่นเจ้าหน้าที่นะ นะครับ แล้วคุณไปเจอในรถนะครับ มันเป็นเดือนนะ เดือนนี่ยังน้อยไปนะ การหาหลักฐานแบบเนี้ยนะครับ เพื่อมัดตัวเนี่ย นะครับมีประจักษ์พยานไม่พอ นะครับมีวัตถุพยานนะครับสนับสนุนนะครับประจักษ์พยานอีกท่อนหนึ่ง นะครับ นี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนที่เรารู้กันทุกวันเนี่ยจำเลยก็โกหกมดเท็จ นะครับ นะครับโกหกมดเท็จโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลทั้งสื่อทั้งอะไรทั้งหมดอะนะครับแล้วคำพูดของจำเลยนะครับมันจะชนะได้ยังไงล่ะ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นจำเลยนี่มันไม่แตกต่างจากเด็กเลี้ยงแกะเลย นะครับ จำเลยเนี่ยมันเด็กเลี้ยงแกะดีๆนี่แหละ นะไม่ต่างจากเด็กเลี้ยงแกะเลยนะครับจำเลยเนี่ยนะครับแล้วคำพูดของจำเลยนะครับจะให้นะครับในชั้นศาลเขาเชื่อไหมล่ะ นะครับที่มันพูดข้างนอกนะครับมันก็ไม่น่าเชื่อแล้วไงถามว่าแล้วในศาลเขาจะรู้ไหมพฤติกรรมของจำเลยที่การโกหก รู้หมดนะครับ100 กว่าวิดีโออะนะครับที่เขาได้บันทึกไว้นะ100 กว่าวิดีโอนะครูจอมทรัพย์แค่วิดีโอเดียว นะครับครูจอมทรัพย์แค่วิดีโอเดียวติดคุก นะครับแต่นี่ของจำเลย100วิดีโอ100 กว่าวิดีโอนะวิดีโอที่เขาไปไล่เก็บนะครับเกี่ยวกับเรื่องข่าวพวกนี้ นะครับนะครับวิดีโอของข่าวทั้งนั้น นะครับนะครับข่าวสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับคดีประหารชีวิตนะครับค่าเขียนแก้อุทธรณ์เอาแพง 6-7 แสนนะครับเป็นอย่างน้อยครับลงนะครับ นะครับนั่นแหละนะครับมันแพงนะ จำเลยคือจำเลยนะครับคุณกันนี่สเตชันสวัสดีค่ะพี่จีดาภาพานิชชาวรกิจเรานะครับนะ นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นมันยากมาก ยาก นะครับที่จำเลยจะหลุดนะครับ ที่จำเลยจะถูกยกฟ้องยากนะครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์